หลบๆไปก่อนนะครับผมแล้ก็ยาวพยคมโพยนะครับอ้าวพันเต็มหมแล้วเนาะอ้าวใครมีพันแปดบ้าง,น,งน,น,าน,น,น,นี่ยของใครพันเต็อ่าพันแปดจริญพรจ้าพันเจ็ดเข้าก่อนนะมีพันเจ็ดเข้าก่อนมีกุนายเข้าเร็ว เดี๋ยวนี้บางบางคนก็ใช้วิธีกรีดนะเนีน่ยมีคมคมมีนะอย่าไปไว้ใจนะครับยังไงขอให้ทุกท่านช่วยละมัดก็วันนี้เป็นวันดีเรื่องงามยามดีนะเป็นวันจันทร์นะพระจันทร์เป็นมหาเสน่ห์นะวันนี้เป็นวันที่ห้าเดือนห้านะที่เราได้มีนัดหมายกันทุกๆเดือนนะ ตามเดือนอย่างเดือนนี้ก็คือเดือนห้าวันที่ห้าเดือนห้าน่าจะทาการอาบน้ำมนต์รัตนมาลาน่าประจําเดือนห้าน่าถ้าเดือนหน้าก็เป็นวันที่หกเดือนหกเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือนแปดเก้าเดือนเก้าสิบเดือนสิบสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนสิบสองน่าเอ่อประกาศให้รับทราบแล้วก็ไปโน้นเลยวันที่หนึ่งมกราเป็นประชมมาเลิกเบิกชัยปีใหม่ พี่ตำรวจิดหน้าลนะลุเรไม่อยู่ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจติดหน้ายห้งลดูดูดูไดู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 ไดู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 ดยดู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 ด้อูดูดด่ดยดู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 ดข้าดูดูดูดงดด Oh, uh... yeah, <laughs>